โดยภายในงานได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีชยานนท์ มีสติ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 เป็นประธานในพิธี ส่วนพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ มิตรปราสาท ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ในนามหัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนกล่าวรายงาน ซึ่งภายในงานมีหน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงนายองอาจ นดธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ กต.
อันนี้คุยให้ฟังว่า
ตร.
ผมทำมาทั้งหมด
สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง และประชาชน
ก็มีโจทย์ว่าตั้งแต่อยู่สมัย
ในชุมชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ทั้งนี้ตามที่ตำรวจภูธรภาค
สระบุรี
1 ได้มอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
อยุธยา ก็ มีความสำคัญไหม
ดำเนินงานโครงการ
มีความสำคัญเพราะว่าเขารู้เขาอยู่
ดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร
เปลี่ยน บางช่วงก็เป็นป้องกัน
ตามยุทธศาสตร์ชาติ
บางช่วงก็เป็นการปราบปราม
โดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน
บางช่วงเน้นการบำบัด บางช่วงก็อำเภอคลองหลวงไม่มี
หมู่บ้านเป้าหมาย เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง
กี่ชุมชนนะคลองหลวง ไหน
ความเข้าใจและรับรู้ปัญหายา
ก็จะเป็นประกาศ อันนี้คือหลักการเบื้องต้นแต่เบื้องต้นประกาศไปเลยไม่มีอยู่แล้วใช่ไหม
และรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดจากยาเสพติด
ใช่ครับอยู่ที่สภ.
เพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและการบำบัดยาเสพติด
เสือครับ วัดคลองหลวงนะครับ ผมตามผลงานของท่านมาตั้งแต่สมัย
โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน
อยุธยานะครับได้ดำเนินการในโครงการ
ชุมชนเพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง
ในเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดนะครับ
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
เป็นงานของ
สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจึงได้พิจารณาคัดเลือกชุมชนแก้วนิมิตคลอง
เป็นผู้มีพระคุณเขานะครับ ผมเจอเจ้าที่สาธารณสุขหลายครั้ง
2 หมู่ 3 ตำบลคลอง 2 อำเภอคลองหลวง
ในหลายๆท้องที่ที่พูดแล้ว
จังหวัดปทุมธานี
คนในชุมชนรับฟัง
เข้าร่วมโครงการในปีนี้
นะครับแล้วก็
ซึ่งเป็น ที่ที่ชุมชนสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติด ประกอบกับมีประชากรแฝงเข้ามาอาศัยประกอบอาชีพในพื้นที่ใกล้เคียงและเป็นชุมชนหนาแน่น มีกลุ่มเยาวชนที่อ่อนไหวต่อการชักจูงให้หลงผิดได้ง่าย ซึ่งต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมหาแนวทางป้องกันต่อต้านและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน นอกจากนี้ภายในงานทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังได้ร่วมกันลงนามข้อตกลง MOU ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ป่าอย่างนั้นนะครับ นะ ไม่ต้องใส่ซองนะครับ